ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีดาวย้าย สาม ดวงเลยก็คือดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหูนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะจะมีความเปลี่ยนแปลงหลักๆใดจะเกิดขึ้นได้บ้างในปีหน้าไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 ด้วยนะคะ สำหรับในปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ความเปลี่ยนแปลงก็คือน่าจะเด่นชัดขึ้นในช่วงพฤษภาคมนะ เนื่องจากจะเป็นเดือนที่มีดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูนะคะ โคจรย้ายนะ รวมกันในเดือนเดียวนะคะ ดังนั้นก็จะส่งผลกับทุกราศีนะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดนะ เป็นความหมายตามภพเรือนทางหลักโหราศาสตร์ไทยของแต่ละราศีนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะคะ ดาวที่จะพูดดวงแรกเลยก็คือดาวพฤหัสนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ดาวพฤหัสของชาวสิงห์นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรณะและปุตตะนะ ก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องสิ่งใหม่ เรื่องลูกหลานบริวาร เรื่องโชคดีโชคเฮงนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะ เป็นภพเรือนเรื่องเกี่ยวกับลาภผลนะ ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ ถือว่าชาวสิงห์ก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ กับเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะเช่นสิ่งที่มีแนวโน้มนะในปีนี้ยังไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะไปชัดเจนในช่วงพฤษภาคมนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำเรื่องลาภผลมาสู่ชาวสิงห์นะคะ สำหรับมาตรฐานของดาวพฤหัสในภพเรือนลาภะนะคะ เขาเรียกว่าเป็นประนะ ประก็คือเป็นเชิงส่งผลดีกับอะไรที่ไม่ยั่งยืนนักนะ เช่นลักษณะการงานนะคะ เป็นประเภทระยะสั้นได้นะ อะไรที่เป็นเชิงมาไวไปไวนะคะ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะ หรืออาจจะพูดในเชิงทั่วๆไปก็คืองานที่เป็นลักษณะเป็นจ็อบนะคะ งานฟรีแลนซ์ งานพิเศษ งานเสริมนะ ที่อาจจะมีเข้ามาให้ชาวสิงห์เพิ่มเติมนะ ในปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ สำหรับดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนลาภะโดยประมาณก็คือหนึ่งปีนะ ส่งผลดีกับเรื่องราวของปุตตะด้วยนะคะ ก็คือการเกี่ยวข้องการประมูลแย่งชิงนะคะ การแข่งขันต่างๆก็อาจจะมีเข้ามาแล้วก็เป็นลาภเป็นผลก็คือได้หยิบจับรับโชคนะ จากเรื่องของการแข่งขันต่างๆนะคะ เรื่องของลูกหลานบริวารนะเข้าสู่ความเป็นลาภะนะคะ ก็คืออาจจะได้บริวารใหม่ที่เสถียรมั่นคงนะ ลูกน้องที่พึ่งพาได้นะคะ หรือบางท่านทำงานที่ต้องอาศัยคนต่างวัยมาช่วยเหลือทางการงานลูกน้องลูกจ้าง ก็อาจจะเป็นปีที่คุณได้คนดีๆมีฝีมือมาช่วยเกื้อหนุนนะคะ โชคลาภจากเรื่องลูกหลานบริวารนะ เช่นเขาอาจจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น เบาอกเบาใจได้นะ หรือเป็นช่วงที่ลูกหลานบริวารนะคะ ไม่ได้ทำให้ชาวสิงห์หนักใจเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับเรื่องของการเรียนการศึกษานะ ใครที่อยู่ในแวดวงนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำงานให้ความรู้นะ เกี่ยวข้องกับการสอนนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงหน่วยงานองค์กรนะ ก็เป็นปีที่ ไปโฟกัสงานประเภทระยะสั้น อาจจะออกแบบให้มันเป็นโปรเจกต์สั้นๆนะก็จะเข้ากับดวงดาวมากกว่านะคะอะไรที่หวังเป็นเชิงระยะยาวมั่นคงมันอาจจะหายากนะหรือว่าทำแล้วมักมีปัญหาดังนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นปีที่ได้เงินได้ทองจากเรื่องโปรเจกต์โครงการสั้นๆนะคะอะไรที่มาไวไปไวตามกระแสได้นะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะดาวราหูนะคะจากเดิมอยู่ในภพมรณะนะคะจะสลับที่กับดาวเสาร์นะกลายเป็นดาวราหูโคจรมะเร็งลัคนาชาวสิงห์นะคะราหูอยู่ในภพเรือนเรื่องปัตตานีนะคะก็คือเรื่องคู่สัญญาก็ได้นะคะนอกจากนี้มันเป็นเชิงความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะเนื่องจากราหูนะคะมะเร็งลัคนาก็ส่งผลกับเรื่องของการ มีความเปลี่ยนแปลงในเชิงความสัมพันธ์ได้ง่ายนะช่วงปีหน้าเป็นต้นไปนะคะถือว่าใครที่เป็นโสดนะก็อาจจะมีจังหวะพบรักปุบปับฉับพลันนะคะมีครอบครัวแบบด่วนนะหรือว่าตัดสินใจสร้างครอบครัวแบบปุบปับฉับพลันนะคะหรือว่าเปลี่ยนความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะเช่นมีการถอยคนละก้าวมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงคบหานอกจากนี้นะคะมันก็จะส่งผลดีกับการคบหาในเชิงต่างชาติต่างภาษานะคะคบหากันแบบทางไกลนะหรือความรักที่ไม่ค่อยชัดเจนนะก็อาจจะเป็นได้นะซึ่งเป็นเชิงเรื่องของการคบหาดูใจความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องการคบหาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นจุดทดสอบทางความอดทนของบางคู่ด้วยนะเรียกว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงในเชิงความรักของชาวสิงห์ส่วนหนึ่งนะคะ ดาวราหูนะคะเป็นเกษตราธิบดีนะก็คือเป็นกำลังเสถียรมั่นคงนะคะดังนั้นในเชิงคู่ค้าคู่สัญญานะในเชิงทำงานเนี่ยถือว่าราหูก็จะส่งผลให้ชาวสิงห์นะคะบางท่านทำงานทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติมากขึ้นนะคะเรื่องของการต้องระมัดระวังนะในเชิงดวงดาวก็ดึงดูดคนหลอกลวงนะคนหวังผลประโยชน์มานะคะหรือว่าเรื่องของคนที่มาชวนทำอะไรแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนนะธุรกิจประเภทสีเทาหรืออะไรที่เป็นเชิงลงทุนที่ดูหวือหวาเงินเยอะเงินมากนะอันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยเพราะเราจะเข้าสู่จุดที่ ดาวราหูนะคะซึ่งเป็นดาวธาตุลมโคจรรวดเร็วทุกสิ่งเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันได้ดังนั้นการตัดสินใจใดๆในปีหน้านะถือว่าต้องรอบคอบระมัดระวังและอย่าเชื่อคนง่ายนะคะ สำหรับในข้อที่สามนะคะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะส่วนหนึ่งก็คือเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะเมื่อเข้าสู่ทุกสถานภพนะก็ส่งผลดีว่าอริของเรานะคะมีอันจบลงนะไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งศัตรูนะคะมีเหตุแยกย้ายนะหรือไม่ค่อยได้เจอเจอมีเหตุให้เรื่องของคู่แข่งเรื่องอุปสรรคนะคะบางส่วนมันก็จบลงนะหรือมาลายไปนะคะเรื่องของดาวเสาร์นะเป็นเรื่องของภาระ หนี้สินก็ได้นะบางท่านจะเคลียร์หนี้สินไปได้นะหรือว่า เป็นเรื่องของการ ปิดจบปัญหาบางอย่างบางประการได้เนื่องจากดาวอรินะคะไปอยู่ในภพมรณะมันก็คือความหมายของการ จบสิ้นในเรื่องความทุกข์ความเครียดบางอย่างนะคะดาวเสาร์นะคะจะเข้าสู่การเล็งเรือนการเงินในที่นี้ดาวเสาร์อาจจะหมายถึงเรื่องของสินทรัพย์ก็ได้นะคะชาวสิงห์อาจจะมีความคิดนะอยากจะตั้งหลักตั้งฐานส่งผลให้ในปีหน้านะคะพฤษภาคมไปยาวไปสองปีครึ่งนะคะอาจจะมีเหตุนะก่อนหนี้ยืมสินเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านช่องรถรานะเช่นอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอยากจะลงหลักปักฐานนะหรือว่าใช้เงินไปกับเรื่องของการ ปรับปรุงซ่อมแซมสินทรัพย์เดิมที่มีอยู่ก็ได้เนื่องจากไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกเรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆที่ถือครองไว้นะก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องในเชิงรายจ่ายการเงินหนี้สินเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ใครที่เป็นโรคภัยเกี่ยวข้องกับออฟฟิศซินโดรมนะคะมักจะปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังนะปีนี้ก็รีบดูแลนะคะหรือว่าใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้นนะเพราะเมื่อดาวเสาร์ย้ายนะคะก็จะไปกระตุ้นเรื่องราวในโรคภัยต่างๆเหล่านี้นะให้มันมีมากขึ้นหรือว่าเป็นเชิงยืดเยื้อนะคะนอกจากนี้มันยังเป็นเชิงว่าบางท่านมีแผนจะไปดัดฟันนะหรือใช้เงินไปกับเรื่องของการศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงตนเองนะเป็นการควักเงินเพื่อให้เรารู้สึกมั่นอกมั่นใจหรือดูดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวสิงห์นะคะเมื่อดาวพฤหัสย้ายออกจากภพเรือนการงานนะยังคงเหลือดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนการงานต่อเนื่องอีกหลายปีนะคะดังนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานงานนะเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะเปลี่ยนแล้วดีขึ้นก็ได้หรือว่างานแปลกๆงานหลายสิ่งหยิบจับทำหลายอย่างนะหรืออะไรที่ไม่เป็นกิจจลักษณะก็อาจจะกลายมาเป็นแหล่งการเงินของชาวสิงห์ในหลายด้านหลายทางก็ได้เหมือนกันเรียกว่าเป็นความพลิกผันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะแต่เมื่อดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนลาภะก็อาจจะหมายถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ทดลองทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะ มีโชคดีโชคเฮงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานอดิเรกความสามารถที่เราสนใจนะก็จะเป็นปีที่ชาวสิงห์อาจหารายได้หรือการเงินเพิ่มจากงานในแบบสั้นๆเหล่านี้นะคะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็ยังเป็นช่วงที่ดาวยังโคจรผิดปกติหลายดวงนะคะและดวงดาวก็จะเริ่มมีทิศทางนะในการย้ายภพเรือนโดยการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันทั้งสามดวงนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้า ชีวิตของชาวสิงห์นะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงโดดเด่นไปในเรื่องของการทำมาหากินนะคะเรื่องของความสามารถพิเศษการเรียนรู้สิ่งใหม่นะซึ่งชาวสิงห์ก็จะมีโชคลาภนะคะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีบางสิ่งจบลงนะคะบางสิ่งเริ่มใหม่นะหรือว่าหลายอย่างที่ไปต่อไม่ได้บางทีมันก็จะมีอันพักไว้นะคะหรือถึงจุดสิ้นสุดจบวาระสัญญาต่างๆได้นะก็เป็นปีที่ความเปลี่ยนแปลงก็มาเยือนกับชาวสิงห์นะคะอย่างไรก็ตามนะเมื่อความเปลี่ยนแปลงไปเป็นลาภะนะคะ ก็ขอให้ชาวสิงห์นะเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นทุกๆท่านนะคะให้เป็นข้อมูลไว้นะสำหรับวางแผนล่วงหน้าในชีวิตนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ